หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากโดยกองร้อยทหารพรานที่ 3102 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 จัดกำลังพล 1 ชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามริมฝั่งแม่น้ำโขงหลังจากได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดข้ามแม่น้ำโขงในห้วงวันที่ 15-20 ธันวาคม 2565 ขณะทำการลาดตระเวนมาถึงบริเวณบ้านศพคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตรวจพบถุงพลาสติกสีดำจำนวน1ถุงอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจึงได้ทำการตรวจสอบพบว่าภายในเป็นกระสอบบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์จำนวน 25 ถุงน้ำหนักรวมประมาณ 25 กิโลกรัมหน่วยจึงได้ประสานเรือรักษาความสงบตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายและเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรเชียงแสนฝ่ายปกครองอำเภอเชียงแสนร่วมทำการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าวและได้ส่งมอบของกลางให้กับสถานีตำรวจภูธรเชียงแสนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป